Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 12 ตัวละครผู้ใช้โปเกมอนในเกม Genshin Impact หรือใช้ summon ในการต่อสู้นั่นเองนะฮะ ขอบคุณคอมเมนต์จากคลิปก่อนๆด้วยนะครับ กับหัวข้ออันนี้นะ คอมเมนต์มาว่าขอดูตัวละครที่ใช้โปเกมอนหน่อย ก็เลยจัดให้เลยนะครับ เพราะแน่นอนว่าตัวละครในเกม Genshin นั้นแต่ละตัวเนี่ยก็มีวิธีการต่อสู้ที่แตกต่างกัน บางคนใช้วิชาที่ตัวเองถนัด บางคนเนี่ยแปลงร่างเพื่อต่อสู้ได้ หรือบางคนใช้สิ่งประดิษฐ์หรือสัตว์เลี้ยงสิ่งอัญเชิญต่างๆ คลิปนี้ก็เลยรวบรวมโปเกมอนทุกตัวมานะครับ <laughs> ก็คือสิ่งอัญเชิญหรือสิ่งประดิษฐ์ตุ๊กตาที่ตัวละครนั้นใช้ในการต่อสู้ โดยเราจะแยกเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งประดิษฐ์เพื่อให้จัดกลุ่มได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนจะเริ่มกันนั้นก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เช่นเคย ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ และฝากผู้สนับสนุนช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงและผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน เติมเพชร Genshin Impact ง่ายๆ โปรโมชั่นเพียบราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเข้าเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ชำระง่ายได้หลายช่องทางผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน โอ้พระเจ้ารอช้าไม่ได้แล้ว และยังเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย และบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot หรือ Steam รวมถึงบัตรไลฟ์สไตล์เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เริ่มกันเลยที่หมวดสิ่งมีชีวิตจิตใจครับ ตัวแรกครับตัวที่หนึ่งในคลิปนี้ก็คือ Xiangling นั่นเองที่ใช้ Guoba ในการต่อสู้นะครับ Guoba นั้นมีรูปร่างเป็นเหมือนตุ๊กตาหมีตัวสีเหลืองๆและตัวตนจริงๆของ Guoba เนี่ยคือเทพเจ้าแห่งเตาไฟนั่นเองนะครับใครที่มาเล่นไม่ทัน quest event ตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่รู้อันนี้นะคือบอกเลยประวัติไม่ธรรมดามากสำหรับหมีเหลืองตัวนี้นะครับคือในสมัยก่อนเนี่ยเทพเจ้าแห่งเตาไฟชื่อมาโชเซียสนะฮะ เป็นเทพที่ห่วงใยเอาใจใส่ความเป็นอยู่ของผู้คน และคอยช่วยเหลือผู้คน พร้อมกับสอนวิธีใช้ไฟในการทำอาหารให้กับผู้คนมาโดยตลอด แต่แล้วก็เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ จนทำให้มนุษย์และเหล่าเซียนต้องย้ายถิ่นฐานไปที่เมืองหนีเว่หลายร้อยปีต่อมาก็ได้เกิดภัยพิบัติและโรคระบาดขึ้น จนทำให้ผู้คนทุกข์ทรมานมากๆ ในตอนนั้นเองครับเทพเจ้าแห่งเตาไฟเนี่ยก็ได้เสียสละตัวเองเพื่อผสานเข้ากับแผ่นดินเพื่อยับยั้งภัยพิบัติต่างๆ และเนื่องจากใช้พลังเยอะเกินไปครับพลังสติปัญญาร่างกายของท่านเทพคนนี้ก็ได้ลดลงไปจากหมียักษ์กลายเป็นหมีน้อยนะครับก่อนที่จะได้มาพบกับ Xiangling ในภายหลัง นี่แหละก็เป็นเรื่องราวของ Guoba เทพเจ้าแห่งเตาไฟนั่นเองนะครับซึ่งในเกมเนี่ย Xiangling ก็สามารถเรียก Guoba ออกมา โดยการกด E มาพ่นไฟใส่ศัตรูได้นะไฟแบบจิ๋วๆน่ารักนะครับแล้วก็สามารถทิ้งพริกไว้ตรงจุดที่หายตัวได้ด้วยนะเพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับคนที่เก็บพริกได้ ตัวที่ 2 ที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับก็คืออุชิของ Itto นั่นเองนะครับรูปร่างเป็นเหมือนวัวกระทิงนะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งอาราทคิด้านหลังจะสะพายหลังคาสีแดงไว้และยังชอบส่ายหางไปมาอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย อุชิเนี่ยเชื่อฟังคำสั่งของ Itto เป็นอย่างมาก เวลาเรียกใช้งานก็จะออกมาแบบรวดเร็วทันใจ อย่างที่เราได้เห็นไปในเนื้อเรื่องของเกม patch 2.6 ที่ไปติดอยู่ในเหมืองใต้ดินนะครับ ตอนนั้น Itto เนี่ยก็ได้ทำการเรียกอุชิและสั่งให้มันไปค้นหาทางออกให้ และดูเหมือนว่าอุชิจะมีระดับสติปัญญาที่สูงระดับหนึ่งด้วย เนื่องจากมันดูเหมือนจะสามารถสื่อสารได้ แต่ต้องผ่านตัวของ Itto เท่านั้นนะครับ และว่ากันว่าตัวของมันเนี่ยสามารถขับไล่ภูตผีวิญญาณร้ายได้อีกด้วย หลังจากที่อุชิได้พบกับ Itto ครั้งแรกก็ไม่เคยออกห่างจาก Itto อีกเลยนะ ในเกมเนี่ยเวลาเรากด E Itto ก็จะทำการปาอุชิออกไปใส่หน้าศัตรูปักเพื่อสร้างความเสียหายหินให้กับศัตรูที่โดนโจมตีใส่ และสามารถหลอกล่อศัตรูที่อยู่รอบข้างให้มาตีตัวอุชิได้อีกด้วยนะฮะ ตัวละครที่ 3 ครับใน list นี้ก็คือ Dori และจินนี่นั่นเองนะครับเมื่อตัวของ Dori ทำการโจมตีปกติเนี่ยเขาไม่ได้ถืออาวุธเองและไม่ได้ออกท่าทางการโจมตีเองแต่เป็นสิ่งมีชีวิตสีชมพูกลมๆออกมาต่อสู้แทนเธอนะครับเป็นสิ่งที่อยู่ภายในตะเกียงของ Dori ที่ถูกเรียกว่ายินนะครับก็คือวิญญาณธาตุชนิดหนึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ในสิ่งของต่างๆเช่นตะเกียงวิเศษหรืออาวุธยินของ Dori เป็นรูปร่างเหมือนสลามสีชมพูทุกครั้งที่มีการต่อสู้เนี่ย Dori จะเรียกออกมาต่อสู้แทนตัวเองและยินตัวนี้เนี่ยยังแข็งแกร่งมากๆอีกด้วยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยมันถูก Dori หลอกล่อเข้าไปในตะเกียงและตั้งแต่ตอนนั้นมาจวบจนถึงตอนนี้มันก็ไม่เคยจากไปไหนเลยแถมยังเป็นตัวที่คอยนำโชคมาให้ Dori อีกด้วยว่ากันว่ายินเนี่ยถูกกำเนิดมาจาก Goddess of Flowers หรือเทพดอกไม้เมื่อนานมาแล้วของเมืองซูเมรูนั่นเองนะครับในเกมเนี่ยยินของ Dori ออกมาตลอดนะครับและในท่าไม้ตายเนี่ย Dori ก็เรียกออกมาเลยนะครับซึ่งสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้คืนพลังงานธาตุได้และสร้างความเสียหายไฟฟ้าแก่ศัตรูได้นั่นเองนะครับ ตัวละครที่4นะที่ใช้โปเกมอนมีชีวิตนะครับก็คือหมอ Baizhu นั่นเองนะครับที่มีงูคู่ใจช้างเฉิงนะครับที่พันอยู่ที่คอของเขาตลอดเวลาเป็นงูเผือกปากแซบนั่นเองนะครับคือสามารถพูดได้และมีสติปัญญาที่สูงมากๆไม่ต่างจากคนปกติทั่วไปเลยในสมัยก่อนงูช้างเฉิงเนี่ยอาศัยอยู่บนภูเขาของเชียงยูเวลซึ่งในตอนนั้นร่างกายของมันอ่อนแอมากๆแต่มันก็ได้ถูกพบโดยแพทย์คนหนึ่งและแพทย์คนนั้นก็ได้ทำสัญญากับมันเพื่อจะให้ช้างเฉิงเนี่ยสอนศาสตร์ลับแห่งการรักษาให้แต่ก็ต้องแลกกับพลังชีวิตของผู้ใช้ซึ่งสัญญานี้ถูกส่งมารุ่นต่อรุ่นจนถึง Baizhu นั่นเองนะครับในเกมเนี่ย Baizhu ก็สามารถปล่อยงูเขียวๆไปได้เวลากด E skill ธาตุที่ทำการปล่อยงูออกไปและฟื้นฟูพลังชีวิตทั้งหมดให้แก่ตัวละครในทีมนั่นเองนะครับ ไปต่อที่ตัวที่ 5 ครับคือ Fischl และออสนะฮะตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีออสเนี่ยมีรูปร่างคล้ายอีกาสีม่วงนะครับ Fischl เนี่ยก็สามารถเรียกออสออกมาได้เวลากด skill ธาตุและสามารถแปลงร่างเป็นออสได้ชั่วคราวอีกด้วยนะครับตัวตนของออสเนี่ยเป็นตัวตนที่พิเศษมากๆเพราะเกิดมาจาก vision ของ Fischl นั่นเองนะครับคือน่าแปลกใจมากเพราะทั้งเกมเนี่ยมีเพียงตัวของออสนี่แหละที่เกิดมาจาก vision ได้นะครับและมีสติปัญญาสูงมากด้วยและพูดคุยสื่อสารกับเราได้เหมือนเป็นคนคนหนึ่งเลยในเนื้อเรื่องของเกมออสจะเป็นคนคอยดูแลและอยู่กับ Fischl อยู่ตลอดเวลาเสมือนพ่ออีกคนเลยทีเดียวนะครับเป็นเหมือนอีกหนึ่งคู่หูที่ดูแล้วเนี่ยสนิทกันมากๆเลยส่วนในเกมเนี่ยเวลาเรากด E ออกมานั้นเนี่ยออสก็จะสามารถยิงกระสุนไฟฟ้าใส่คู่ต่อสู้ได้นะครับและ Fischl เนี่ยก็สามารถใช้รูปร่างของออสได้ชั่วคราวกด Q ปุ๊บก็เป็น Elemental Burst สามารถบินได้ด้วยนะครับแต่ระวังนะครับตอนบินอยู่เนี่ยโดนมอนทุบได้นะฮะในเนื้อเรื่องเนี่ยบอกว่า Fischl สามารถมองผ่านดวงตาของออสได้ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามและยังสามารถบินได้ด้วยนะครับโอ้โหขี้โกงมากสามารถสำรวจพื้นที่โดยรอบหรือเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในการต่อสู้ได้นะครับสุดท้ายตัวที่6นะครับไม่รู้จะนับเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าก็คือ Hu Tao และวิญญาณคู่ใจนั่นเองนะครับคือสิ่งอัญเชิญของ Hu Tao เนี่ยอยู่ที่ท่าไม้ตายครับโดยที่ Hu Tao สามารถเรียกผีวิญญาณออกมาเอามือจับและเหวี่ยงฟาดศัตรูได้นะครับไม่ธรรมดามากซึ่งรูปร่างของมันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนลูกโป่งสีขาวๆมีตามีปากนะครับเป็นตัวละครที่สามารถมองเห็นวิญญาณได้เป็นเหมือนสัปเหร่อนั่นเองนะ <laughs> คือทำพิธีศพนะและในเกมเนี่ยเวลาเราใช้ท่าไม้ตายนี้คือเรียกวิญญาณมาฟาดเนี่ย Hu Tao ทำ damage อย่างแรงเลยนะกับศัตรูนะครับและ ฟื้นเลือดด้วยนะครับจบไปแล้วสำหรับ 6 ตัวแรกครับเป็นหมวดสิ่งมีชีวิตนะครับโปเกมอนมีชีวิตนะครับไปต่อที่ 6 ตัวหลังหมวดนี้เนี่ยจะเป็นโปเกมอนเครื่องสิ่งประดิษฐ์นั่นเองนะฮะเฮ้ยดูซิจะมีตัวอะไรบ้างตัวแรกก็คือ Sayu และมูจิมูจิดารุมะนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนตุ๊กตาดารุมะของญี่ปุ่นคำอธิบายบอกไว้ว่าเป็นวิชานินจาของ Sayu จากสำนักยูฮูนะครับเวลาใช้วิชานี้เนี่ยตัว Sayu จะสามารถเรียกผู้ช่วยออกมาได้และดูเหมือนว่าเจ้าตุ๊กตานี้เนี่ยจะสามารถเป็นที่นอนให้กับ Sayu ได้อีกด้วยนะครับในเกมเนี่ยเวลาเรากด Q เนี่ย Sayu จะเรียกไอตัวดารุมะนี้ออกมาและฟื้นฟูพลังชีวิตทั้งหมดให้กับคนในทีมได้และช่วยต่อสู้คือทำ damage ลมได้อีกด้วยนะฮะ ตัวที่2ครับที่ใช้เครื่องจักรกลเป็นโปเกมอนก็คือ Yaoyao นั่นเองครับกับตัวยูกุยนะครับหรือตัวกระต่ายนะฮะตัวกระต่ายของ Yaoyao เนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะแต่คือสิ่งประดิษฐ์คล้ายๆตุ๊กตากระต่ายที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเซียนท่านหนึ่งเพื่อช่วย Yaoyao ในการแก้ปัญหาที่น่ากลุ้มใจนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าคนสร้างชื่ออะไรนะครับในเกมเนี่ยเวลาเรากด E ออกมาเนี่ยตัวกระต่ายเนี่ยก็จะทำการพ่นระเบิดหัวไชเท้าออกไปนะครับทำ damage และ heal ได้ด้วยนะและถ้าไม้ตายเนี่ยก็จะมีกระต่ายออกมาเยอะแยะไปหมดเลยนะช่วยกันปาหัวไชเท้านะ ตัวละครที่ 3 ก็คือ Kaveh และเมแร็กนะครับเราสังเกตว่า Kaveh เนี่ยจะถือกระเป๋าใบหนึ่งติดตัวตลอดเวลา ซึ่งไม่ใช่กระเป๋าธรรมดาแต่คือสิ่งประดิษฐ์สุดอัจฉริยะสารพัดประโยชน์ชื่อเมแร็กนั่นเองนะครับเป็นเหมือนหุ่นยนต์ในรูปแบบกระเป๋าครับมันพูดไม่ได้แต่สามารถสื่อสารได้โดยใช้ใบหน้าและส่วนต่างๆของมันในการแสดงอารมณ์หน้าที่หลักของมันก็คือช่วย Kaveh ในงานสถาปนิกเช่นทำแผนที่และงานสำรวจแต่ก็ยังมีหน้าที่อื่นๆอีกเช่นการตรวจจับและฉายภาพนอกจากนี้มันยังเป็นอาวุธให้กับ Kaveh อีกด้วยนะครับความสามารถในเกมเนี่ยในการโจมตีของ Kaveh จะใช้เมแร็กนี่แหละในการควบคุมอาวุธจากระยะไกลทำให้ตัวของ Kaveh ไม่ต้องออกแรงถืออาวุธเองนะครับอย่างเท่ส่วน skill ท่าเนี่ยก็จะทำการใช้เมลแร็กสแกนเป็นรูปวงกลมเพื่อสร้างความเสียหายไม้และระเบิดมะเฟืองทั้งหมดในระยะทันทีถ้าไม้ตายเนี่ยสามารถสร้างพื้นที่การทำแผนที่ทรงลูกบาศก์ขึ้นมาได้ด้วยนะครับเสริมขอบเขตการโจมตีของ Kaveh ให้ดีขึ้นได้ด้วยนะครับโอ้โหประโยชน์เยอะมาก ตัวที่4ครับก็คือน้อง Klee ครับและจัมปี้ดัมตี้นะครับในคำอธิบายของ Klee เนี่ยบอกไว้ว่าจัมปี้ดัมตี้เป็นเพื่อนสนิทของ Klee โดยรูปร่างของมันเนี่ยเป็นเหมือนตุ๊กตาที่ถูกใส่ไว้ในถุงสีแดงนะฮะเวลาเจอคนอื่นเนี่ย Klee ก็จะชอบแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับเพื่อนคนนี้ของเธอและเพื่อนของ Klee เนี่ยยังมีหนึ่งตัวด้วยก็คือโดโดโก้ซึ่งเป็นตุ๊กตาเช่นกันนะฮะแต่ตัวโดโดโก้เนี่ยต่อสู้ไม่ได้นะเหมือนตุ๊กตาธรรมดานั่นแหละที่อลิสสร้างขึ้นให้น้อง Klee มีเพื่อนเล่นจะได้ไม่เหงานะครับเป็นเพื่อนคนแรกของ Klee เลยทีเดียวความสามารถของมันเนี่ยก็คือตอนน้อง Klee กด skill E ก็จะทำการโยนตัวจัมปี้ดัมตี้ออกไปโดยเด้งอยู่กับพื้น3ครั้งก่อนที่จะกระจายตัวเป็นระเบิดเล็กๆออกไปอีกนั่นเองนะฮะก็คือตัวนี้แหละที่เป็นโปเกมอนเครื่องจักรกลของน้อง Klee พูดถึงโปเกมอนตุ๊กตาระเบิดไฟยังมีอีกตัวหนึ่งในเกมนี้ก็คือ Amber และบาดอนบานี่นะครับตัวที่ผมมั่นใจว่าตอนเริ่มเล่นเกมแรกๆเนี่ยทุกคนต้องลองกดสักครั้งนั่นแหละแล้วก็งงว่าเมื่อไหร่มันจะระเบิดวะอะไรอย่างงี้นะผมนี่ยืนจ้องอยู่นานเลยนะก็คือบาดอนบานี่เนี่ยจะเป็นตุ๊กตาที่เป็นหน้าตาคล้ายๆกับ Amber นะครับเป็นเหมือนเพื่อนยามเหงาให้กับเธอและมีความสามารถในการระเบิดและยั่วยุศัตรูนะฮะเท่านั้นยังไม่พอมันยังได้รับการปรับแต่งความสามารถให้ดีขึ้นโดยน้อง Klee อีกด้วยในคำอธิบาย skill บอกไว้ว่าบาดอนบานี่เนี่ยมีประวัติศาสตร์ครอบครัวที่ยาวนานแต่นับจากรุ่นที่ 893 เป็นต้นมา Amber ก็ได้เลิกนับมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ในเกมเนี่ยเวลากด E เข้าไปนั่นแหละ Amber ก็จะสามารถโยนบารอมนี่ออกไปได้ จากนั้นมันก็จะได้เต้นสักพักหนึ่งนะครับดึงศัตรูมาโจมตี และเมื่อหมดเวลาหรือถูกทำลายเนี่ยก็จะระเบิดตุ้มขึ้นไปแค่นั้นเองนะฮะตัวละครตัวที่ 6 ครับที่ใช้โปเกมอนเป็นเครื่องจักรกลตุ๊กตา และเป็นตัวสุดท้ายในคลิปนี้ตัวที่ 12 แล้ว ก็คือ Collei ครับ Collei เนี่ยตุ๊กตาชื่อคอนเลนอันบานะจะคล้ายกับบารอมานี่ของ Amber มากๆ คือน่าจะได้แรงบันดาลใจมาแหละ เป็นตุ๊กตาที่เหมือนกับตุ๊กตาไล่ฝน แต่ Collei บอกว่ามันคือตุ๊กตาแมวนะ ก็คือในสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ Collei กำลังจะออกจากมอนสเตดเธอก็ได้ซ่อมแซมเสื้อผ้าเก่าและนำไปฝากไว้ให้กับลิซ่าให้เอาไปคืนให้ Amber หน่อยนะครับ อย่างไรก็ตามครับ Collei ก็เย็บผ้าได้เลวร้ายมากๆ ลิซ่าเนี่ยก็เลยสอน Collei เย็บปักถักร้อยไปนะสอน skill ใหม่นั่นเองนะครับ พอ Collei กลับมาที่ซูเมรุเธอก็ได้ฝึกฝน skill ที่ลิซ่าสอนมาครับ แล้ววันหนึ่งในหมู่บ้านของ Collei เนี่ย Collei ครับก็ได้เอาตุ๊กตาแมวที่ถูกเย็บอย่างประณีตไปเล่นกับเด็กๆนั่นเองนะครับ โดยใบหน้าของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ มันมีชื่อว่า Collei อันบานะครับ ก็คือตุ๊กตาแมวของ Collei ที่เย็บขึ้นมาเองด้วยฝีมือของเขานะครับ ก็แอนบาเนี่ยน่าจะมาจาก Amber นั่นแหละนะครับ ในเกมเนี่ย Collei ก็จะสามารถโยนตุ๊กตาคอนเลนอัมบาเนี่ยตอนที่เรากด Q นะครับที่จะสามารถสร้างความเสียหายไม้วงกว้างได้นะครับสร้างโซนขึ้นมาที่สามารถกระเด้งไปมาอยู่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับและนี่แหละก็คือ 12 ตัวละครผู้ใช้โปเกมอนในเกม Genshin Impact นะฮะตามคำขอเลยนะคลิปนี้นะก็หวังว่าจะชอบกันนะฮะเอาจริงเกมนี้ก็ create มากนะกับวิธีการต่อสู้ต่างๆเนี่ยมาดูกันว่าตัวละครในเมืองน้ำฟอนเทนเนี่ยจะมีตัวไหนที่ใช้โปเกมอนอีกหรือไม่นะครับซึ่งผมก็เดาว่าต้องมีอย่างแน่นอนนะโอเคถ้าใครอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอีกในเกม Genshin Impact นี้ก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับเดี๋ยว lakoi จัดให้นะสำหรับคลิปนี้ lakoi ขอบคุณมากๆทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะฮะและ lakoi ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนฝาก Richman Shop ด้วยนะครับใครอยากจะเติมเพชรแบบไม่หลุด rate ผมแนะนำอย่างยิ่งนะลองเติมเพชรจาก Richman Shop ดูนะการันตีมาหลายคนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย